สวัสดีค่ะนักกายภาพน้ำนะคะจากรีบาลานซ์ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการออกกำลังกายด้วยการใช้ยางยืด หรือว่าที่เราเรียกว่า Theraband นะคะ ข้อดีของการใช้ยางยืดก็คือสามารถมีแรงต้านให้กับตัวกล้ามเนื้อได้ออกแรงมากขึ้น เพื่อกระตุ้นให้เกิดการทำงานที่มากขึ้น เพิ่มความแข็งแรงได้นะคะในกรณีที่เราจะนำเสนอคือคนที่มีภาวะไหล่ห่อคอยื่น ดังนั้นมันจะเกิดการหดสั้นของตัวกล้ามเนื้อหน้าอก แล้วก็เกิดการกางออกของตัวสะบักที่มากเกินไปทำให้กล้ามเนื้อมันอยู่ในระยะการหดตัวที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดอาการปวดได้ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายโดยการใช้ยางยืดเพื่อจะกระตุ้นกล้ามเนื้อของตัวสะบักแล้วก็ยืดของตัวหน้าอกนะคะ เก้าสิบ องศาให้ขาขนานพื้น ตัวตรงมองไปด้านหน้าจับยาง Theraband ขนานกับพื้นแขนตรงอย่างนี้เนาะท่าแรกที่เราจะใช้ก็คือใช้เพื่อยืดกล้ามเนื้อหน้าอกและกระตุ้นกล้ามเนื้อสะบักที่อยู่ด้านหลังทางฝั่งนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวสาธิต การแขนออกมาขนานกับพื้น เก้าสิบ องศา เราจะรู้สึกว่าตัวสะบักจะหนีบไปด้านหลัง จากนั้น หุบแขนเข้า ท่าต่อไป ยกแขนด้านในกวาดขึ้นมาด้านบน ทำให้เปิดของตัวหน้าอกด้านหน้าและเปิดของตัวสะบักอีกข้างหนึ่ง นะคะอ่ะกลับไป เดี๋ยวเราลองทำย้อนให้เป็นการเคลื่อนไหวแบบรวมนะคะ อ่ะผายหน้าอกออก กลับไป กางแขนขึ้นด้านบน โอเค เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายท่านี้กันเลยค่ะ สำหรับการออกกำลังกายโดยการใช้ยางยืดนะคะ เป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกิดการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้น ในการทำท่าเมื่อกี้เราจะแนะนำอยู่ที่ สามเซตต่อหนึ่งเซตจะมีประมาณสิบครั้ง แนะนำให้ทำทุกวันนะคะ